สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ย่าลัคกี้จะพาเพื่อนๆมาทำข้าวซอยค่ะ ข้าวซอยนี้คือข้าวซอยเห็ดค่ะ ย่าลัคกี้สรรหาเห็ดหลายๆชนิดนะคะ มาทำข้าวซอย วันนี้ถือว่าตามใจสายมังสวิรัติเลยค่ะ มังสวิรัติไม่ทานเนื้อใช่ไหมคะ แต่ว่าอยากทานข้าวซอย วันนี้ย่าก็เลยมาทำข้าวซอยเห็ดค่ะ ตามย่าลัคกี้ไปเลยค่ะ ข้าวซอยเห็ดของย่าวันนี้ ย่าจะปรุงด้วยเห็ดนางรมหลวง หรือเห็ดออรินจิค่ะ แล้วก็มีเห็ดแชมปิญองค่ะ เห็ดแชมปิญอง เห็ดหอมนะคะ มีเห็ดหอม แล้วก็มีเห็ดชิเมจิค่ะ ชิเมจิน้ำตาล ย่าจะนำมาทำข้าวซอย วันนี้เอาใจสาย vegetarian หรือคนที่กินมังสวิรัติค่ะ ส่วนประกอบอื่นๆค่ะ ก็มีวันนี้ย่าไม่ใช้กะปินะคะ ย่าใช้ถั่วแผ่นค่ะ ถั่วแผ่นทางภาคเหนือก็จะเรียกถั่วเน่าแผ่นค่ะ แล้วก็มีขิง ขมิ้น ตะไคร้นะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ ใส่ผิวมะกรูดเล็กน้อยค่ะ มีพริกแห้งค่ะ เอาไปแช่น้ำค่ะ แช่น้ำร้อนเพื่อจะได้โขลกง่ายค่ะ มะเขือเทศย่าจะปั่นน้ำมะเขือเทศใส่ในน้ำข้าวซอยด้วยนะคะ มะเขือเทศปั่นด้วยนะคะ ย่าใช้กะทิสดค่ะ ซื้อกะทิประมาณครึ่งกิโลกรัม คั้นได้น้ำประมาณ 500 ml ถ้าไม่พอก็เติมน้ำได้ค่ะ หรือใครจะใช้กะทิกล่องก็ได้นะคะ เครื่องเทศที่ใช้สีเข้มเป็นผงข้าวซอยใช้ 2 ช้อนโต๊ะ ส่วนสีเหลืองนะคะเป็นผงกะหรี่ค่ะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ มีผักดองเป็นเครื่องเคียง แล้วเราก็นำเส้นข้าวซอยมาทอดกรอบเพื่อโรยหน้าข้าวซอยของเราค่ะ เครื่องเคียงของข้าวซอยค่ะ มีมะนาว พริกขั่วน้ำมัน หอมแดงซอย ผักชีแล้วก็ผักดองนะคะ ทานกับข้าวซอย เส้นข้าวซอยเอาไปทอดค่ะ ทานกับข้าวซอย เพื่อนๆคะ นำเครื่องเทศที่เราหั่นนะคะ หอมแดง ขิง ผิวมะกรูด ขมิ้น ตะไคร้ นำมาคั่วให้น้ำมันหอมระเหยมันออกค่ะ นำมาโขลกเลยนะคะ แล้วใส่พริกลงไปค่ะ พริกลงไปโขลกให้ละเอียดนะคะ เมื่อโขลกพริกละเอียดดีแล้ว ย่าก็จะใส่ถั่วเน่าแผ่นค่ะ แทนกะปิ สูตรนี้สำหรับคนที่รับประทานมังสวิรัติค่ะ ค่ะ ใส่ถั่วแผ่นแล้วโขลกให้ละเอียดค่ะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นก็เอาหัวกะทิเคี่ยวไฟอ่อนๆค่ะ เก็บไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อจะนำไปราดหน้าข้าวซอย จากนั้นเคี่ยวกะทิให้แตกมัน นำน้ำพริกเข้าไปผัดให้หอมค่ะ ผัดน้ำพริกหอมแล้วนะคะ ก็ใส่ผงข้าวซอยค่ะ ใส่ผงกะหรี่ลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวกันไปให้หอมอีกนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะใส่หางกะทิค่ะ จากนั้นก็เติมหางกะทิเลยค่ะ ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็อย่าลืมปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ย่าเตรียมไว้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วเห็ดหอมค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนเห็ดต่างๆนำมาล้างทำความสะอาดแล้วตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ น้ำเดือดเราก็ใส่เห็ดเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำเห็ดก็จะออกมา ค่ะ ทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะเขือเทศปั่นด้วยนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราช้อนฟองออกนะคะ ช้อนฟองออกนะคะ ดูน่าทานมากค่ะ ข้าวซอยเห็ดของย่าน่าทานมากเลย ค่ะ ย่าเติม ซอส เห็ดหอมนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลมะพร้าวไปแล้ว ตอนนี้ย่าก็จะเติม น้ำมะเขือเทศปั่นค่ะ เพิ่มรสชาติค่ะ ให้อร่อย ค่ะ อีกสักพักก็ได้ที่แล้วนะคะ ก่อนจะปรุงข้าวซอยแต่ละชามต้องเอาเส้นไปลวกก่อน แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็น ให้แป้งที่ติดอยู่นั้นหลุดออกไปค่ะ หน้าตาของข้าวซอยเห็ดของย่าลัคกี้นะคะ นี่นะคะ ใส่เห็ดหลายๆชนิดค่ะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวซอยเห็ด อร่อยมากค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามชมช่อง Ya Lucky Yay Riley นะคะ วันนี้ย่าลัคกี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ